สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ควายที่จะคลอดลูกตัวที่ 26 ครับ คือแม่ควายตัวนี้นะครับนะเป็นแม่ควายที่เกิดจากลูกผสมของพ่อเสานะครับนะซึ่งเป็นควายที่ผมซื้อติดท้องมา ลุงบุญส่งเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นพ่อควายลุงบุญส่งจึงนำมาเป็นพ่อควายผสมพันธุ์และลุงบุญส่งเลี้ยงเขามาจน 10 กว่าปีนะครับนะเพิ่งจำหน่ายไปรักก็รักสงสารก็สงสารเราจำเป็นที่จะต้องจำหน่าย เพราะว่าถ้าเรานำเอาในเรื่องของพ่อควายแม่ควายที่เป็นลูกของพ่อควายนำมาผสมพันธุ์กันเรื่อยๆ ก็จะทำให้ลูกนั้นแคระแก่น และก็ไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเขาเรียกว่าการพัฒนาสายพันธุ์ครับ ลุงบุญส่งก็จำเป็นที่จะต้องจำหน่ายไป นี้ก็เป็นในลูกของแม่ที่ไม่ใช่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อนะครับนะของพ่อเสานะครับนะเขาเป็นถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ไม่ได้มีเลือดชิดในเรื่องของพ่อเสา มากครับนะก็คลอดนะครับนะคือแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับมีลูก10 กว่าตัวแล้วนะครับนะก็มีลูกในเรื่องของคล้ายๆกับเขาผสมพันธุ์ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าลูกถี่นะครับนะไม่ถึงเขาเรียกว่าไม่ถึงปีเขาก็ผสมพันธุ์ ลูกคลอดมานี้ก็ประมาณสักไม่ถึงเดือนครับเขาก็เริ่มผสมพันธุ์เขาก็เริ่มมีลูกนะครับนะลูกเขาจึงเขาเรียกว่าลูกถี่มากๆครับนะนี่ลุงบุญส่งนะครับนะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในเรื่องของการคลอดนะครับนะลุงปล่อยออกจากคอกมา ก็เห็นเท้าเห็นหัวเริ่มโผล่ออกมาครับนะก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ลุงบุญส่งจ้องได้ทำคลิปเอาไว้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้และประสบการณ์ที่เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนที่อยากจะเลี้ยงควาย ก็ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าควายนั้นเขาก็มีสัญชาตญาณแทนที่เขาจะออกในคอกนะครับนะเขาก็มาออกในเรื่องของที่มีหญ้ากินที่ลุงบุญส่งเตรียมหญ้าให้เขาเขาก็มาออกในที่ลุงบุญส่ง ให้เขาได้กินหญ้าที่ลุงส่งเตรียมไว้ครับ นี่คือแนวทางที่ แม่ควาย นะครับนะที่เลี้ยงลูกดีและลูกถี่ นะครับนะลูกไม่เคยเสียเลยครับได้ทุกปี แล้วก็ เขาผสมพันธุ์ตั้งแต่เล็กๆครับนะประมาณสัก อายุเขาประมาณสัก ไม่ถึงปีครึ่งดีเขาก็ผสมพันธุ์แล้วครับนะ นี่คือในเรื่องของ ลักษณะสายพันธุ์ที่ให้ลูกดีและลูกต่อเนื่องและลูก ไม่ เสียในเรื่องของ การผสมพันธุ์ ลุงบุญส่ง นะครับนะ ก็ได้ลูกทุกปีเพราะว่า ลูกเขานั้นจะ เกิดมาแล้วก็แข็งแรงนะครับนะไม่มีปัญหาในเรื่องของ การรักษาครับเพราะว่าเขาแข็งแรงและก็ในเรื่องของความต้านทานโรคก็ดี นะครับนะซึ่งเป็นแม่ที่ไม่ค่อยที่จะ สูงนักนะครับ ลุงก็ประมาณสัก130 เซนติเมตรนะครับนะ ก็ให้ลูกดีลูกโตทั้งนั้นนะครับนี่ก็เป็นลูกของพ่อทองนะครับนะ ก็จะดูว่าเขา จะเจริญเติบโตแค่ไหนเพราะพ่อทองนั้นของลุงบุญส่งนั้น ก็ได้มาประมาณสัก2 ปีกว่าๆนะครับนะก็ อาจจะสลับสับเปลี่ยนในเรื่องของ พ่อที่มาให้เลือดชิดนะครับนะไปผสมพันธุ์อีก ฝูงหนึ่งที่ เรา มีลูกของพ่อเสาอยู่ นี่คือวิธีการที่จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ ควายนั้น มีตัวโตเนื้อ มีเนื้อ เขาเรียกว่ามีเนื้อเยอะนะครับเจริญเติบโตไวนั่นเองนะครับนะก็เป็นในเรื่องของ การที่ลุงบุญส่งให้ความ รู้และเสนอแนะในเรื่องของการเลี้ยงควาย นี่ไม่ต้องอะไรมากแล้วครับนะเขา ลูกเขาเดี๋ยวก็จะกินนมได้ไม่ต้องพัวพันอะไรเพราะเป็นควายแม่เก่าที่เขา เลี้ยงดูลูกมาได้ทุกตัวไม่เคยเสียครับ เพราะว่าเขามีประสบการณ์และมีความชำนาญนั่นเองในเรื่องของการดูแลลูก ลุงบุญส่งไม่ต้องพัวพันแต่ลุงบุญส่งก็ฝากเป็นข้อคิดว่า ถ้าเป็นควายสาวนั้น บางตัวนะครับนะก็เลี้ยงลูก นะครับนะเข้าใจดูแลลูก ก็มีเป็นบางตัวและมีบางตัวที่ไม่เข้าใจและไม่มีประสบการณ์ก็ต้อง พยายามฝึกเขาครับทุกเรื่องต้องฝึกครับไม่ว่าคนหรือสัตว์ต้องฝึกเพื่อที่จะให้เขา เกิดความเขาเรียกว่าความรู้ในเรื่องของการดูแลลูกครับนี่คือในเรื่องของที่เราจะเป็นที่จะต้องให้ข้อคิดและเป็นข้อเสนอแนะ ควายสาวนั้นมีบางตัวครับนะไม่เอาลูกไม่ให้ลูกกินนมไม่ให้ลูกในเรื่องของเขาเรียกว่าไม่ห่วงลูกครับ ก็มี หลายๆตัวที่ลุงบุญส่งต้องฝึกเขาครับก็ฝึกแล้วเขารู้เขามีประสบการณ์แล้วเขาก็เริ่มดีมาเรื่อยๆและก็เลี้ยงลูกได้ดีตลอดไป นี่คือลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับให้ความรู้ ทุกอาชีพลุงบุญส่งยืนยันว่าทุกอาชีพถ้าท่านรักท่านต้องพัฒนาและเข้าใจในเรื่องของรายละเอียดในอาชีพนั้นเพื่อที่จะเขาเรียกว่า ควบคุมรายได้ควบคุมตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่ในเกณฑ์ที่เรา เขาเรียกว่า ภูมิคุ้มกันนะครับนะเพื่อไม่ให้ตกเป็นในเรื่องของหนี้สินล้นพ้นตัวเราก็ต้องพยายามหยุดในเรื่องของความอยากในเรื่องของที่เราไม่มีศักยภาพที่จะ มีในเรื่องของทรัพย์สินที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นนั้นเราก็ต้องหักห้ามใจไม่ให้เกินไปจากที่เรา เขาเรียกว่า มี ศักยภาพหรือมีทุนรอนที่จะซื้อหามา ถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าไปเป็นหนี้เขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับนี่คือลุงบุญส่งให้ข้อคิดและให้ข้อแนะนำถ้าทำได้แล้วก็มีทุนอยู่ตลอดเราก็พึ่งทุนของตัวเองไปเรื่อยๆการเขาเรียกว่า รายได้ที่จะได้มาเราก็เป็นของเรา 100% ไม่ได้ไปให้ใครไปจ่ายให้ใคร นี่เป็นข้อคิดที่ลุงบุญส่งฝากนะครับนะเพื่อให้นำไปปฏิบัติในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าความเจริญก้าวหน้าในเรื่องธุรกิจในเรื่องของฆราวาสที่จะให้อยู่เย็นเป็นสุขหรือมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่ง ขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ